ไลฟ์สดเมียบ้าน สวัสดีตี 1 36 นาทีค่ะ โอ้โอ้ เอาหมาเห่ารถข่อย สวยหมาเห่า เอาแม่นหยังล่ะ สวยหมาเห่า บ้านหมาบ้านนี้เห่ารถว่ะ ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์เด้อพี่น้อง อีกประมาณ 1 นาทีก็จะเข้าสู่เขตมหาสารคาม 1 นาทีได้บ่ ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์ อำเภอนาโพธิ์ โอ้ ผู้รวยเพิ่นก็รวยคักรวยแน่เนาะ จั่งใด๋ได้ 6 ล้านซื้ออ้วน จ้างอัน อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ คณะหยังเกาะ วงหยังเกาะ วาสนาโคราช จ้างวงวาสนาโคราชมาเล่นเป็นคอนเสิร์ต วัยรุ่นบ่มีลำ ไม่มีหมอลำ บอกว่าอยากขอหมอลำ บ่มีลำเลย มีแต่ร้องเพลง โอ้ย คือง่วงนอนแท้เนาะ ไปฮอดซั่วสิอาบน้ำ ซั่วสินับ ตี 3 ก็บ่ได้นอน ตื่นเช้าตื่นสวยๆ ได้บ่ ตื่นสวยก็บ่ได้ ฮ้อน พู้นน่ะ โอ้ย หนุ่มสาวเล่นข้างทาง สาวแดงตีน สาวดำตีนจุ่ม ตีนจุ่ม ขอบคุณ 1 ล้านดวงตาค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ ตี 1 แล้วไผน้อ ยังบ่ทันนอน สิเข้าตี 2 ดูแลสุขภาพนอนเด้อพี่น้อง ไปจ่อย <coughs> นอนก็นอนค่ะ บ่ต้องมา นอนเลยค่ะ นอนเลย ถึงเวลานอนแล้ว